เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับพวกเรา Anidex ผมเพชรครับถ้าเกิดใครอ่านชื่อคลิปเนี่ยก็อย่าเพิ่งตกใจกันนะครับผมประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เนี่ยก็แอบจะเป็นประเด็นที่ค่อนข้างซีเรียสขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องกระแสรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆที่จริงๆแล้วนะครับทางผมเองก็ไม่ได้ตามข่าวมากมายนักนะครับก็ได้ทราบเรื่องเกี่ยวกับการเริ่มกวาดล้างนะครับภาพต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับการ์ตูนที่เป็นของค่ายชูเอชะแล้วล่ะครับผมตรงนี้ทางผมเองนะครับก็ได้รับทราบจากการดูคลิปของพี่ต้อมกาดิอุสรวมถึงช่องคลาวสเฟียนะครับถ้าเกิดผมอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมนั้นติดตามทั้งสองคนอยู่นั่นเองครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณคลิปของทั้งสองท่านด้วยนะครับที่ทำให้ผมนั้นนะครับได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยซึ่งตรงนี้เองนะครับเราก็ต้องขอยอมรับนะครับว่าในช่องของเรานั้นมีอนิเมะที่อยู่ในเครือชูเอชะซึ่งเป็นเรื่องหลักในช่องของเราอย่าง Black Clover อยู่ด้วยนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยมันจึงมีความเสี่ยงนะครับในการที่คลิปของผมนั้นนะครับมีความเป็นไปได้ที่จะโดน strike ครับซึ่งการ strike ของ YouTube นี้นั่นเองนะครับผมเมื่อมีการ strike ครบ3ครั้งแล้วนะครับอาจจะทำให้ช่องบินได้ครับใครที่กำลังสงสัยว่าพักนี้ทำไมหาคลิป spoil เก่าๆในช่องผมไม่เจอเลยผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตรงนี้ผมได้ทำการลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ผมนั้นนะครับไม่ได้ทำ spoil มาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมจากปีที่แล้วนะฮะเนื่องจากด้วยตอนนั้นเนี่ยในตอนที่ผมทำ spoil นั่นเองนะครับวัตถุประสงค์เริ่มแรกเนี่ยคือการที่พยายามจะให้เพื่อนๆนั้นสามารถเข้าถึงอนิเมะเรื่องนั้นรวมไปถึงการที่อยากจะให้คนสนใจอนิเมะเรื่องนั้นมากขึ้นนะครับแต่เมื่อเราทำมากขึ้นนะครับเราก็กลับหลงระเริงกับยอดวิวมากจนเกินไปและสิ่งที่ผมทำให้ตัวเองมานั่งทบทวนกับช่วงเวลาที่ผ่านมาในระหว่างการทำ spoil นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดจะเรียกภาษาชาวบ้านแล้วก็มันทำให้สมองของผมนั้นคิดน้อยลงครับการที่เรานั้นอยากจะเป็น creator นะครับผมคำคำนี้นั้นมันกลับลดน้อยลงไปทุกทีนะครับบวกกับกระแสที่ในช่วงนั้นเริ่มมีการพูดถึงว่าการ spoil นั้นมันเป็นการทำลายวงการเกี่ยวกับอนิเมะที่แท้ true มันก็กลับทำให้ผมเริ่มรู้สึกตัวเหมือนโดนลากไปตบหน้าเพื่อเรียกสตินะครับรวมถึงในขณะนั้นนะครับผมจึงได้หยุดทำ spoil ไปจนในที่สุดนะครับเราก็ได้เริ่มกลับมาในช่วงปลายเดือนตุลาคมคือผมก็ต้องบอกเลยครับว่า YouTube นั้นไม่ใช่งานเดียวที่พวกผมทำเรานั้นมีงานอื่นๆกันอยู่อีกแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าเสียดายที่จะเลิกทำ YouTube ที่มีคนติดตามราวๆแสนกว่าคนนี้ไปนะครับผมทางนี้ทางนั้นเองผมจึงพยายามกลับมาบอกกันตามตรงนะครับตอนนั้นเมื่อเห็นยอดวิวของช่อง spoil หลายๆช่องเนี่ยก็รู้สึกว่ามันน่าจะเข้าไปเล่นอีกครั้งได้นะครับแต่ก็กลัวตัวเองเป็นแบบเดิมเหมือนกันเลยพยายามที่จะทำข้อมูลของเรื่องนั้นๆในเชิงเนื้อหาซะมากกว่าครับเป็นการเรียบเรียงข้อมูลที่กระจัดกระจายของตัวละครในเรื่องมาประกอบกันและทำให้คนดูเข้าใจง่ายมากที่สุดครับอย่างไรก็ตามเองผมก็ต้องอ้างอิงเลยครับผมว่าผมนั้นได้นำข้อมูลจากเว็บหลายๆเว็บนะครับผมมาประกอบรวมกันขั้นต่ำที่ผมใช้ในแต่ละคลิปนั้นไม่ต่ำกว่า 3-4 เว็บกันเลยทีเดียวในการเอามาประกอบกับข้อมูลชุดนั้นรวมถึงเวลาที่ผมนั้นได้ไปดูอนิเมะในเรื่องนั้นๆอีกด้วยครับหรือแม้แต่ข้อมูลบางอย่างที่มันน้อยนะครับผมก็ได้หยิบยกข้อมูลในชุดนั้นนะครับผมมาอธิบายตามความเข้าใจของผมรวมไปถึงการมโนต่างๆนะครับอย่างที่ใครเห็นกันแล้วในคลิปของรีบอร์นจริงๆแล้วผู้พิทักษ์รุ่นที่2ถึงรุ่นที่8นั้นแทบจะไม่มีข้อมูลกันเลยทีเดียวโผล่มาแค่ 3-4 วินะครับแต่ใครที่สังเกตเห็นแล้วนะครับลักษณะการทำคลิปของผมจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างเว่นรวมถึงสาธยายค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเราจะหยิบแม้กระทั่งเอกลักษณ์ของเส้นผมมาพูดคุยกันเลยทีเดียวเพราะว่าข้อมูลมันไม่มีอะไรที่จะให้พูดมากนักนั่นเองครับมันจึงจะต้องมีการขยายความของข้อมูลตัวนี้ออกไปในทัศนคติของผมนั่นเองซึ่งในบางครั้งแล้วนะครับมันก็ต้องหยิบยกข้อมูลที่อยู่ในมังงะรวมถึงอนิเมะหลายๆส่วนมาประกอบเข้าด้วยกันส่วนทางด้านความรู้สึกนั้นนะครับเราได้แก้ไขด้วยการเรานั้นพยายามเตือนทั้งในหน้าคลิปรวมไปถึงระหว่างคลิปนะครับถึงการที่เนื้อหาในคลิปนั้นจะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องในอนิเมะรวมถึงมังงะถ้าใครไม่อยากโดน spoil ก็สามารถหลีกเลี่ยงหรือปิดคลิปไปได้เลยนะครับตรงนี้เราค่อนข้างเน้นย้ำเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวเพราะว่ามันเป็นการคัดกรองคนในด่านแรกนะครับใครที่ต้องการไปเสพเนื้อเรื่องต่างๆก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปของผมก็สามารถทำได้เช่นกันและใครที่หลงเข้ามาดูนั้นก็สามารถปิดออกไปได้เช่นกันครับแต่ถ้าเกิดเรานั้นจะพูดในด้านการนำภาพของคนอื่นมาใช้แล้วมันก็ผิดอยู่ดีนั่นแหละครับจนในภายหลังแล้วนะครับผมก็ได้มีการปรับขึ้นมาเช่นการใช้ภาพปกนะครับที่โดนคอมเมนต์ว่าเอ่ยถึง spoil เกินไปหรือเปล่าผมก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับใช้ภาพวับวับแวมแวมนะครับหรือว่าภาพที่มีการตัดต่อมากขึ้นนะครับหรือตัวชื่อคลิปเองนะครับก็ตั้งชื่อให้มึนๆงงๆอ้อมๆนะครับเพื่อที่จะทำให้มีการพูดถึงเนื้อหาตรงนั้นนั้นค่อนข้างน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับเช่นเดียวกันกับการที่ตอนแรกนั้นผมหลวมตัวนะครับไปพูดถึงเนื้อหาของมังงะตอนล่าสุดของ Black Clover ที่มีอยู่ในมังงะ Plus อยู่บ่อยๆนั้นตรงนี้เองเราก็เชื้อเชิญแล้วก็ค่อนข้างชักจูงนะครับรวมถึงติดลิงก์ไว้เสมอในการชักจูงคนไปสู่มังงะ Plus นะครับเยอะพอสมควรเลยเพราะว่าจากกระแสคอมเมนต์นะครับมีคนถามกันเข้ามามากมายนะครับว่าจะสามารถอ่านมังงะตอนหลังจากที่มีอยู่ในมังงะพัดได้อย่างไรบ้างค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วการที่คนมาคอมเมนต์แบบนี้สำหรับผมแล้วมันค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้เองผมก็สามารถชักจูงคนบางส่วนรู้จักมังงะพัดได้มากขึ้นครับซึ่งถ้าเกิดถามผมแล้วว่าจะไปอ่านตอนเก่ากว่านั้นของ Black Clover หรือว่าเรื่องอื่นๆจากไหนนั้นผมก็ไม่ทราบเลยครับเพราะว่าอาจจะเป็นข้อจำกัดเรื่องการอ่านฟรีของเขาซึ่งใครที่อยากหาอ่านจริงๆนะครับผมก็อาจจะทำแบบผมโดยการตามเก็บซื้อรวมเล่มหรืออีบุ๊กก็เป็นไปได้ครับแต่ทั้งนี้เองผมก็ยังรู้สึกว่าการพูดของผมในคลิปนะครับเกี่ยวกับมังงะ Black Clover นั้นถึงแม้ว่าจะล่าช้ากว่ามังงะ Plus เพื่อเว้นระยะให้คนอ่านราวๆ 3-4 วันแล้วเนี่ยในช่วงแรกก็ยังมีคอมเมนต์เกี่ยวกับการที่หลายๆคนนั้นยังรอดูเรานะครับเกี่ยวกับมังงะของ Black Clover อยู่ซึ่งตรงนี้เองนะครับมันก็กลับเริ่มทำให้ผมรู้สึกผิดขึ้นมาอีกครั้งและยังรู้สึกว่าเรายังพูดเกี่ยวกับเนื้อหาในมังงะตอนนั้นมากจนเกินไปนะครับเลยพยายามจะแยกออกมาเป็นประเด็นที่น่าสนใจในตัวละครนั้นๆหรือประเด็นที่เกี่ยวเนื่องนั้นๆนะครับโดยพยายามยุ่งกับเนื้อหาของมังงะให้ได้น้อยมากที่สุดนั่นเองครับรวมไปถึงการที่ผมนั้นพยายามจะไม่ใช้ภาพของมังงะเลยแต่อย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้เองมันจะเป็นการบ่นของผมซะมากกว่าที่มันเป็นความพยายามในช่วงที่ผ่านมาของผมที่พยายามจะชนะตัวเองในช่วงที่ spoil อนิเมะด้วยการทำข้อมูลของตัวละครรวมถึงข้อมูลของอนิเมะเรื่องนั้นๆซะมากกว่าซึ่งถ้าเกิดเราจะพูดให้ถูกแล้วก็ภาพที่เรานำมานั้นรวมไปถึงเนื้อหามันเป็นของคนอื่นนะครับดังนั้นถ้าเกิดจะมีการลบหรือว่าปิดมันลงนั้นทางเราเองนะครับก็น้อมรับด้วยความยินดีแต่ส่วนตัวที่รู้ๆก็คือว่าตั้งแต่เราเริ่มทำข้อมูลมานะครับที่จะต้องมีการ research หรือว่ามีการค้นหาข้อมูลแปลจากเว็บนอกหาจากเว็บไทยบ้างหาตำนานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆนะครับในเชิงลึกเช่นการหาชื่อตัวละครที่มีรากศัพท์มาจากอะไร ข้อมูลเบื้องต้นของพวกเขารวมไปถึงการที่จะต้องไปนั่งดูอนิเมะใหม่เก็บรายละเอียดซื้อมังงะมาเพื่ออ่านข้อมูลให้ครบถ้วนเพื่อไม่ให้ตกหล่นในการจะสามารถมาทำข้อมูลให้เพื่อนๆได้นั้นหรือแม้กระทั่งการหาเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับในประเด็นต่างๆหยิบขึ้นมาพูดคุยทำเป็นทฤษฎีหรือการมโนต่างๆเองก็ทำให้เรานั้นรู้สึกหลงรักอนิเมะเรื่องที่เรากำลังทำมากกันขึ้นไปอีกครับมากกว่าการไปนั่งทำ spoil เหมือนแต่ก่อนที่ทำให้มันผ่านๆไปเพื่อพยายามจะทำให้ยอดวิวมันสูงขึ้นครับตรงนี้ผมเองนะครับไม่ได้อยากจะ blame หรืออยากจะว่าใครนะครับผมนอกจากตัวของตัวเองครับที่ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้แล้วก็คงจะไปเตือนตัวเองมากกว่านี้นั่นแหละครับแล้วในอนาคตนะครับถ้าเกิดช่องนี้มันกำลังบินกันขึ้นมาผมเองนะครับก็คิดว่าอาจจะต้องพักในการทำช่องเกี่ยวกับอนิเมะไปบ้างเพราะอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าช่องเกี่ยวกับอนิเมะนั้นร่วมการใช้ภาพรวมถึงวิดีโอนั้นมันค่อนข้างอ่อนไหวกันใน YouTube กันเลยทีเดียวไม่เพียงแต่อนิเมะนะครับรวมถึงสายอื่นๆต่างๆนะครับเกือบทุกอย่างบนโลกนะครับล้วนมีลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองนั่นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับทั้งนี้เองผมก็กำลังจะมีโปรเจกต์กลับไปทำเพจกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเพื่อนๆนั้นสามารถเข้าไปกดไลค์เพื่อฟังข่าวต่างๆรวมถึงถ้าเกิดช่องบินเนี่ยก็จะได้แจ้งไว้ด้วยนะซึ่งทั้งนี้เองทิศทางของเพจนะครับมันจะเป็นการนำเสนอข้อมูลรวมถึงอนิเมะต่างๆรวมไปถึงช่วงนี้นะครับก็จะมีการอัพคลิปทางด้านของ Facebook ไปด้วยนั่นเองครับซึ่งเราก็ต้องรอดูกันอีกครั้งนะครับว่าคอนเทนต์ในเพจนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปรวมไปถึงในปีนี้เองนะครับผมไม่รู้ว่าช่วงไหนนะครับเรานั้นก็มีความต้องการเล็กๆนะครับว่าอยากจะเห็นเว็บที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับอนิเมะนะครับบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับโดยที่เรานั้นก็ต้องขออุบไว้ก่อนแล้วกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเรานั้นทำงานเกี่ยวกับด้านโปรแกรมอยู่ด้วยเลยอยากจะหาลองทำอะไรพวกนี้อยู่เหมือนกันนะครับอย่างน้อยเราก็อยากจะให้เจ้าเว็บตัวนี้นะครับที่อาจจะชื่อ Anidex นั้นนะครับผมเป็นอีกหนึ่งเว็บนะครับที่ถ้าเกิดเพื่อนๆนั้นไม่รู้ว่าจะดูอนิเมะเรื่องอะไรดีซึ่งตรงนี้เองนะครับก็กำลังอยู่ในช่วงวางแผนแต่ผมบอกกันไว้ก่อนนะว่าพวกผมเนี่ยไม่ได้ทำเว็บดูอนิเมะเถื่อนแน่นอนนะครับแต่ก็จะเป็นเว็บเกี่ยวกับข้อมูลอนิเมะบางสิ่งบางอย่างได้แหละครับซึ่งเราก็จะต้องพิจารณากันต่อไปแหละครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดช่องนี้บินจริงๆนะครับทางเราเองก็จะสิงอยู่ในช่อง Good Boy นะครับทั้งใน TikTok ทั้งในเพจรวมถึง Facebook ด้วยตัวผมเองนะครับจะสิงอยู่ในช่อง YouTube เพจหน้าอีกด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะกลับไปทำในเร็วๆนี้เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดที่เราอยากจะมาพูดคุยรวมไปถึงเปิดใจคุยกับเพื่อนๆนะครับที่มันนั้นอาจจะทำให้หลายๆคนไม่พอใจที่ผมนั้นเลิก spoil ไปแต่ก็อยากจะให้เพื่อนๆนั้นรับรู้ว่าที่ผ่านมานั้นเราจะพยายามที่ปรับปรุง Anidex ให้มันอยู่ในทิศทางที่มันดีขึ้นครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือช่อง Anidex ในช่วงที่ผ่านมาขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนกันมารวมไปถึงรับชมกันมาถึงณจุดนี้ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับที่ช่วยกันตัดคลิปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ